กราบสวัสดีครับเพื่อนยินดีต้อนรับสู่ช่อง A LO TEST นะสำหรับคลิปนี้ผมจะสรุปเรื่องราวของมาร์คหัวลายโคราชกันเพื่อนที่ไปซิงโบโซ่หลุดตะกรุดแตกอยู่ที่พัทยา ถูกเด็กพัทยาช้อนหน้าแกงกลางถนนกันเลยทีเดียวแผลนี้เรียกว่าโบจัดกันเพื่อน มีผู้ชายคนหนึ่งนะเขาชื่อว่ามาร์คกันเพื่อนมีฉายาว่ามาร์คหัวลายโคราชกันเพื่อน ก่อนหน้านั้นเขาอยู่ที่โคราชกันเพื่อนย้อนกลับไปเมื่อประมาณปีกว่าๆเขาซัดเสพเนจรไปทำมาหากินอยู่ที่พัทยา ไปขับรถรับจ้างกันเพื่อนไปขับโบกันเพื่อน ปรากฏว่าวันดีคืนดีกันเพื่อนมีผู้ชายคนหนึ่งชื่อว่าเสือกันเพื่อนเขามีฉายาว่าเสือพัทยาเป็นตัวตึงแถวพัทยา ได้โพสต์หาคนงานกันเพื่อนสองคนด้วยกันเอาไปตัดขนหมอยซอยขนดากให้ไม่ใช่นะผมก็ไม่แน่ใจว่าเขาเอาไปทำอะไรกันเพื่อน จังหวะนี้เองตัวของมาร์คก็สนใจกันเพื่อนอยากจะทำงานร่วมกับเสือ ก็เลยทักไปหากันเพื่อน ปรากฏว่าตัวของเสือไม่ตอบกันเพื่อน สร้างความไม่พอใจให้กับมาร์คกันเพื่อนสลิงแตกกันเลยทีเดียวควบคุมตัวเองไม่ได้ ก็เลยมีการโพสต์เฟซบุ๊กกันเพื่อนท้าทายกลุ่มเด็กพัทยา บอกว่าพัทยาอุจจาระกากให้ไม่ใช่นะ บอกว่าพัทยาขี้กากกันเพื่อนมีแต่คนกระจอก มึงโพสต์หางานแล้วไม่ตอบข้อความตรงนี้มึงโพสต์ทำมะเขืออะไร โพสต์ทำสากกระเบืออะไรลักษณะเป็นแบบนั้นไป ตัวของเสือก็ไม่พอใจกันเพื่อนมาด้วยค่าเด็กพัทยากันเพื่อน เขาก็เลยติดเรื่องให้มากันเพื่อนบอกนัดเจอกันซะหน่อย อยากจะเคลียร์ใจอยากจะรู้ว่าทำไมถึงพูดแบบนี้กันเพื่อนสองคนนี้ก็เลยเผชิญหน้ากันกันเพื่อนฝั่งของมาร์คไปด้วยกันสิบคน ฝั่งของเสือมาสามคนกันเพื่อนตัวของมาร์คเปิดก่อน ตัดสินใจชักกระเจียวออกมาจ่อไปที่ร่องตูดของเสือให้ไม่ใช่นะตัดสินใจชักมีดออกมากันเพื่อนทำท่ายึกยักยึกยักเหมือนจะแทง ปรากฏว่าตัวของเสือเป็นมวยกันเพื่อน ตัดสินใจใช้วิชาที่ร่ำเรียนมาจากนายขนมเปี๊ยะให้ไม่ใช่นะนายขนมต้มกันเพื่อน คนบ้าอะไรเรียนวิชาจากนายขนมเปี๊ยะ จังหวะนี้เองตัวของเสือกันเพื่อนก็เลยแจกจ่ายความเจ็บปวดให้กับม้ากันเพื่อนเอาประคัดซ้ายไปหนึ่งทีต่อยหมัดตรงไปหนึ่งครั้ง ตัวของมาร์คล้มปังงางกันเลยทีเดียวกันเพื่อนหัวนอกพื้นอีกต่างหาก เลือดไหลนองกันเพื่อน ตัวของเสือก็เลยมากระหน่ำซ้ำเติมตัวของม้ากันเพื่อน ซึ่งนอนสลบสลายอยู่กลางถนนผมก็ไม่แน่ใจว่าเขาหลับจริงหรือแกล้งหลับกันเพื่อน จังหวะนี้เองตัวของเสือกันเพื่อนเดินมาใกล้ๆ มองเห็นหัวของมาร์คเป็นเหมือนลูกฟุตบอลกันเพื่อนหัวลายๆแบบนี้เตะถนัดดี หลังจากนั้นตัวของเสือกันเพื่อนก็เลยตัดสินใจ ช้อนหน้าแกงตัวของมาร์คไปสามทีกันเพื่อนเตะดังโบะโบะโบะตัวของมาร์คถึงกับหน้าสั่นหน้าหันกันเพื่อนแต่จังหวะนี้เองไม่มีสัญญาณตอบรับจากหมายเลขที่ท่านเรียกกันเพื่อนตัวของมาร์คถูกเตะจนสลบคาตีนถูกเตะจนสลบอยู่กลางถนนกันเพื่อน เรื่องราวการประทะเดือดระหว่างเด็กโคราชกับเด็กพัทยาเรื่องราวนี้จะมีที่มาที่ไปยังไง บทสรุปสุดท้ายมีใครต้องติดคุกกับเรื่องนี้หรือไม่ทางตำรวจว่ายังไงคลิปนี้มีคำตอบกันเพื่อนมีบทสรุปให้ด้วยสำหรับเรื่องนี้เชิญสดับรับฟังเรื่องราวของมาร์คหัวลายโคราชที่ถูกตัวของเสือพัทยาแจกจ่ายความเจ็บปวดให้เตะยอดหน้าจนสลบคาตีนเรื่องราวนี้กันเลยครับผมเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ริมถนนกอไผ่หนองเปอกันเพื่อนตั้งอยู่ในเขตพื้นที่พัทยากันเพื่อนอำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีกันเพื่อน มีผู้ชายคนหนึ่งนะเขาชื่อว่ามาร์คกันเพื่อนเขามีฉายาว่ามาร์คหัวลายโคราชกันเพื่อน อายุประมาณ สามสิบห้า ปี ผมขอเรียกสั้นๆว่ามาร์คก็แล้วกัน ตัวของมาร์คเขาจะมีเอกลักษณ์กันเปื้อนนั่นก็คือบริเวณศีรษะเขาจะมีรอยสักกันเปื้อนลายทั้งหัวกันเลยทีเดียวสักทั้งตัวกันเปื้อน แถมบริเวณคางของเขายังมีรูปแมวกันเปื้อนลักษณะคล้ายๆรูปคิตตี้แมวน่ารักเกาะคางอีกต่างหากกันเปื้อน นอกจากนี้ตัวของมาร์คเขายังมีสไตล์การแต่งตัวที่ไม่เหมือนใครกันเปื้อนเขาจะแต่งตัวคล้ายๆกับวัยรุ่นอเมริกากันเปื้อนใส่เสื้อลายสก๊อตใส่กางเกงตัวใหญ่ๆเป็นสไตล์คาบูชิโน่ให้ไม่ใช่นะมันกาแฟกันเปื้อนเป็นสไตล์คาชิโน่ตรงนี้เองผมก็ไม่แน่ใจว่าออกชื่อถูกหรือเปล่าเป็นคล้ายๆกับแก๊งมอนสเตอร์กันเปื้อนย้อนกลับไปเมื่อประมาณปีสองปีที่แล้วตัวของมาร์คเขาตัดสินใจกันเปื้อนย้ายจากโคราชไปทำมาหากินอยู่ที่พัทยาชลบุรีกันเปื้อนอยู่โคราชไม่ปลอดภัยไปขับวินมอเตอร์ไซค์อยู่ที่พัทยาให้ไม่ใช่นะจังหวะนี้เองเขาไปขับโบกันเปื้อนตรงนี้เองเป็นรถรับจ้างกันเปื้อนมีรถเก๋งคันหนึ่งคอยรับส่งผู้คนในพัทยากันเปื้อนตัวของมาร์คก็ถือว่าเป็นคนเด่นคนดังอยู่ในโลกโซเชียลอยู่พอสมควรกันเปื้อนจังหวะนี้เองย้อนกลับไปเมื่อประมาณสองวันที่แล้วกันเปื้อนมีผู้ชายคนหนึ่งเขาชื่อว่าเสือกันเปื้อนเขามีฉายาว่าเสือพัทยาชื่อจริงๆของเขาก็คือนายกิติศักดิ์กันเปื้อนอายุประมาณสามสิบปีผมขอเรียกสั้นๆว่าเสือก็แล้วกันกันเปื้อนตัวของเสือมีฐานะร่ำรวยกันเปื้อนตรงนี้เองผมก็ไม่แน่ใจว่าเขาทำงานอะไรมีรถแลมโบกินี่ขับมีบ้านหลังใหญ่อยู่กันเปื้อนใส่ทองยุบยับกันเลยทีเดียวตัวของเสือเป็นคนพัทยาโดยกำเนิดเกิดอยู่ชลบุรีกันเปื้อนจังหวะนี้เองตัวของเสือกันเปื้อนเขาได้โพสต์หาคนงานกันเปื้อนบอกว่าต้องการคนงานด่วนๆสองคนกันเปื้อนขอคนนิสัยดีนิสัยซื่อสัตย์ลักษณะเป็นแบบนั้นไปปรากฏว่าตัวของมากันเปื้อนเขาสนใจในงานนี้กันเปื้อนอยากจะทำงานร่วมกับเสือเขาเลยมาคอมเมนต์ใต้โพสต์ของเสือกันเปื้อนบอกว่าสนใจงานอยากจะร่วมงานด้วยกันเปื้อนปรากฏว่าตัวของเสือไม่สนใจกันเปื้อนไม่ตอบคอมเมนต์ไม่หือไม่อือกันเลยทีเดียวกันเปื้อนทำให้ตัวของมาร์คสลิงแตกกันเปื้อนหงุดหงิดฉุนเฉียวกันเลยทีเดียวในจังหวะนี้เองเขาก็เลยตัดสินใจกันเปื้อนตั้งกล้องชึงฉักขึ้นมากันเปื้อนหลังจากนั้นเขาก็ทำการไลฟ์สดกันเปื้อนมีการพูดถึงวัยรุ่นพัทยากันเปื้อนมีการพูดถึงการหางานครั้งนี้บอกว่าไอ้เสือมึงกระจอกไอ้เสือมึงโพสหางานทำไมมึงไม่ยอมตอบกลับเด็กพัทยามีแต่ซุมขี้กากันเปื้อนลักษณะเป็นแบบนั้นไปกระจอกง้อง่อยด้อยค่าเด็กพัทยากันเปื้อนทำหน้ายียวนกวนประสาทนิดหน่อยในขณะที่เขาไลฟ์สดกันเปื้อนหลังจากนั้นเขาก็เผยแพร่คลิปนี้ลงในโลกโซเชียลกันเพื่อนเพื่อเป็นการท้าทายตัวของเสือเพื่อเป็นการท้าทายวัยรุ่นพัทยากันเปื้อนหลังจากนั้นตัวของเสือก็เห็นคลิปกันเปื้อนที่ตัวของมาร์คมีการท้าทายตัวของเสือกันเปื้อนจังหวะนี้เองตัวของเสือก็เลยติดเรื่องให้กันเปื้อนมีการทักมาหามาร์คกันเปื้อนบอกว่าอยากเจออยากจะเคลียร์กันเปื้อนว่าทำไมไปโพสต์แบบนั้นติดใจข้องใจอะไรตรงนี้ขอเคลียร์หน่อยกันเปื้อนจังหวะนี้เองตัวของมาร์คกันเปื้อนก็บ่ได้ยั่นได้กลัวแม้ว่าจะเป็นถิ่นของเสือแต่ถ้าไม่เข้าถ้ำเสือตรงนี้ก็ไม่ได้ลูกเสือกันเปื้อนตัวของมาร์คคิดแบบนั้นตัวของเขาไม่ได้กลัวแต่ประการใดกันเปื้อนก็เลยตัดสินใจทักไปหาเสือกลับบอกเจอกันหน่อยก็แล้วกันช่วงเวลาประมาณตีสี่ของวันที่สิบสองเดือนกุมภาพันธ์ปีพศสอง พันห้าร้อยหกสิบเก้า กันเพื่อนสองคนนี้นัดเจอกันกันเพื่อนบริเวณริมถนนกอไผ่กันเพื่อนจังหวะนี้ตัวของมากันเพื่อนก็รวบรวมสมัครพรรคพวกบางแหล่งข่าวบอกว่าได้ประมาณรวมๆสิบคนกันเลยทีเดียวขี่รถเก๋งมาหาตัวของเสือกันเพื่อนในจังหวะที่ตัวของมาร์คกำลังขี่รถมาอยู่นี่เองเขาได้ไปขายเรื่องให้กับผู้หญิงคนหนึ่งกันเพื่อนเนื่องจากว่ารถเบียดกันนิดหน่อยแต่ยังไม่เกิดอุบัติเหตุกันเพื่อนเป็นการขับรถเฉียดๆกันเฉยๆกันเพื่อนตัวของมาร์คซึ่งกำลังสลิงแต่กำลังโมโหให้กับเสือเขาก็เลยมาขายเรื่องให้กับผู้หญิงคนนี้กันเพื่อนลงมาตำหนิลงมาด่าผู้หญิงคนนี้เห็นหัวลายๆตรงนี้เขาก็ไม่กล้าบวกกล้าแลกกันเพื่อนยกมือไหว้ประงบประงบบอกพี่จ้าพี่จ๋าหนูขอโทษด้วยกันแล้วกันกันเพื่อนตัวของมาร์คตบจิ๋มเบาๆดังแป๊ะแป๊ะแป๊ะไม่ใช่นะตัวของมาร์คก็บอกว่าบอกเป็นอย่างตรงนี้เองพี่กำลังจะไปธุระวันหลังวันหน้าอย่าขับรถแบบนี้อีกกันเพื่อนทั้งๆที่ตัวเองขับรถไปเบียดเขาแท้ๆแต่ผู้หญิงคนนี้เขาไม่อยากเอาเรื่องเขาไม่อยากมีเรื่องเขาก็เลยยอมยกมือขอโทษตัวของมาร์คไปกันเพื่อนหลังจากนั้นตัวของมาร์คกันเพื่อนหลังจากขายเรื่องให้ผู้หญิงเสร็จตรงนี้เองเขาก็เลยไปยังจุดนัดพบกันเพื่อนสิบคนตรงนี้ยืนจังก้ากันเพื่อนพร้อมบวกพร้อมแลกจังหวะนี้เองตัวของเสือกันเพื่อนเขามากับเพื่อนสามคนด้วยกันกันเพื่อนใจล้วนๆตรงนี้มาแค่สามคนส่วนตัวของม้าขนไปเป็นขโยงกันเพื่อนเกิดการท้าทายกันตอนแรกตกลงกันว่าจะใส่เดี่ยวต่อเดี่ยวกันเพื่อนตัวของเสือกับมาร์คตรงนี้เองจะโชว์ลีลาแม่ไม้มวยไทยให้เด็กๆดูกันเพื่อนตีกันให้เด็กมันดูกันเพื่อนลักษณะเป็นแบบนั้นไปหลังจากตั้งท่าหลังจากได้จังหวะเสร็จตัวของมาร์คก็ปรีเข้าไปหาตัวของเสือกันเพื่อนจังหวะนี้เองมาร์คตั้งการ์ดอย่างดีกันเพื่อนทรงอย่างสวยมวยคิตตี้กันเพื่อนลักษณะเป็นแบบนั้นไปปรากฏว่าตัวของเสือเขาเป็นมวยกันเพื่อนผมก็ไม่แน่ใจว่าเรียนมาจากสำนักไหนกันเพื่อนหลบฉุบฉับฉุบฉับกันเพื่อนในจังหวะที่ตัวของมาร์คออกหมัดอัปเปอร์คัตกันเพื่อนจังหวะนี้เองตัวของเสือได้โอกาสกันเพื่อนอัปเปอร์คัตกลับคืนกันเพื่อนเข้าไปคางมาร์คอย่างจังกันเพื่อนเสียงดังโบ๊กกันเลยทีเดียวฟันแทบหลุดกรามแทบร้าวกันเพื่อนตัวของมาร์คเซถลาตุบปัดตุบเป๋หลังจากนั้นตัวของเสือก็ไม่ปล่อยโอกาสให้เสียเวลากันเพื่อนปรีเข้ามาแจกหมัดตรงให้อีกหนึ่งครั้งกันเพื่อนกระแทกไปที่ปลายคางที่มีลูกคิตตี้อยู่กันเพื่อนไม่ต้องสืบต้องค้นกันเลยทีเดียวตัวของมาร์คหงายท้องป่างงางกันเพื่อนล้มทั้งยืนลักษณะเป็นแบบนั้นไปกันเพื่อนหัวกระแทกพื้นอีกต่างหากหัวแตกเลือดจึงนองกันเพื่อนจังหวะนี้เองกลุ่มของม้ากันเพื่อนไม่พอใจชักมีดออกมายึกยักยึกยักเหมือนจะปีเข้าไปแทงเสือกันเพื่อนปรากฏว่าเพื่อนของเสืออีกสองคนกันเพื่อนชี้หน้าบอกชี้หน้าด่าถ้ามึงเปิดตรงนี้กูอาจจะแลกหนักกันเพื่อนตรงนี้เองเพื่อนของม้าก็เลยไม่กล้าแลกกันเพื่อนกลัวว่าฝั่งของเสือจะมีของกลัวว่าฝั่งของเสือจะมีปืนกันเพื่อนมาเยอะซะเปล่าแต่ใจนิดเดียวกันเพื่อนฝั่งของม้าก็เลยยืนเก้ๆกังๆกันเพื่อนจังหวะนี้เองตัวของเสือกันเพื่อนก็เลยวิ่งเข้าไปหาตัวของมาร์คซึ่งกำลังนอนสลบสลายอยู่กลางถนนกันเลยทีเดียวผมก็ไม่แน่ใจว่าตัวของมาร์คแกล้งหลับหรือเปล่ากันเพื่อนทันทีที่เขาไปถึงร่างของมาร์คตรงนี้เองเขาเห็นหัวของมาร์คเป็นเหมือนลูกฟุตบอลกันเพื่อนลายแบบนี้เตะถนัดดีตัวของเสือก็เลยตัดสินใจกันเพื่อนช้อนหน้าแกงไปอีกสามทีกันเพื่อนง้างเท้าแบบสุดแรงกันเพื่อนนึกว่าโรนัลโดปั่นลูกฟรีคิกกันเลยทีเดียวกันเพื่อนหลังจากนั้นเขาก็สาดไปเต็มแข้งกันเพื่อนช้อนหน้าแกงตัวของมาร์คเสียงดังโบ๊ะ โบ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 หลายโบกันเลยทีเดียวกันเพื่อนจังหวะนี้เองตัวของมากันเพื่อนถึงกับหน้าสั่นหน้าหันกันเพื่อนตรงนี้เองไม่มีสัญญาณตอบรับจากหมายเลขที่ท่านเรียกตัวของมาร์คไม่อือไม่ฮือกันเพื่อนเขาอาจจะสลบไปตั้งแต่ล้มหัวกระแทกพื้นแล้วหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจกันเพื่อนปรากฏว่าในจังหวะนี้เองเพื่อนของเสือกันเพื่อนตัดสินใจมาห้ามกันเพื่อนบอกไอ้เสือพอแล้วบอกไอ้เสือพอแล้วอย่าตีมันอย่าตีมันสงสารมันปล่อยมันไปกันเพื่อนหลังจากนั้นผู้คนกันเพื่อนที่ขับรถไปมาขวักไขว่ตรงนี้เองเขาก็จอดรถดูกันเพื่อนมีบางคนเป็นพลเมืองดีเข้ามาห้ามเข้ามาแยกบอกอย่าทำกันอย่าทำกันแยกย้ายกันแยกย้ายกันลักษณะเป็นแบบนั้นไปกันเพื่อนไม่นานนักกลุ่มของเสือกันเพื่อนก็เลยตัดสินใจขี่รถออกจากจุดเกิดเหตุในจังหวะนี้เองเพื่อนๆของมากันเพื่อนก็เลยมาประคองตัวของมาร์คให้ลุกขึ้นกันเพื่อนหลังจากนั้นก็พาไปนั่งที่ริมถนนกันเพื่อนจังหวะนี้เองตัวของมาร์คสะบักสะบอมกันเพื่อนหัวก็แตกปากก็แตกลักษณะเป็นแบบนั้นไปหลังจากนั้นเพื่อนของมาร์คก็เลยพาตัวของมาร์คไปส่งโรงพยาบาลกันเพื่อนจังหวะนี้เองก็มีผู้คนกันเพื่อนที่สัญจรไปมาเขาเห็นเหตุการณ์เขาบันทึกคลิปไว้กันเพื่อนก็เลยมีการนำเรื่องราวนี้มาเผยแพร่ลงในโลกโซเชียลเดือดร้อนถึงเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.เมืองพัทยากันเพื่อนเนื่องจากว่าเรื่องนี้มันดังอยู่พอสมควรกันเพื่อนก็เลยมีคนไปสอบถามตำรวจว่าเรื่องราวนี้มันจบแบบไหนกันเพื่อนสุดท้ายท้ายสุดเจ้าหน้าที่ตำรวจอดรนทนไม่ไหวก็เลยเรียกกลุ่มของเสือกันเพื่อนมาที่โรงพักเพื่อสอบถามข้อมูลกันเพื่อนว่าเรื่องราวต้นสายปลายเหตุมันเป็นยังไงกันเพื่อนจังหวะนี้เองตัวของเสือกันเพื่อนเขาก็เลยบอกกับเจ้าหน้าที่ตำรวจว่าหลังจากเกิดเหตุการณ์ตัวของเสือกับตัวของมาร์คเขาได้เคลียร์ใจกันแล้วกันเพื่อนส่วนตัวของมาร์คเองก็ไม่ติดใจเอาความกันเพื่อนตัวของมาร์คไม่ได้เดินทางมาแจ้งความแต่ประการใดกันเพื่อนเจ้าหน้าที่ตำรวจก็เลยลงบันทึกประจำวันไว้เฉยๆว่าเกิดเหตุการณ์ทำร้ายกันที่พัทยากันเพื่อนเมื่อไม่มีผู้เสียหายตรงนี้เองก็ไม่สามารถดำเนินคดีได้กันเพื่อนจบเจ้าไม่เล้าหรือกันเพื่อนตัวของเสือก็อาจจะไปขอโทษตัวของมาร์คหรือบางทีเขาอาจจะจ่ายค่าเสียหายค่าทำขวัญค่าทำแผลให้แล้วก็แยกย้ายกันไปเติบโตลักษณะเป็นแบบนั้นไปกันเพื่อนนี่ก็คือเรื่องราวการปะทะเดือดกันเพื่อนระหว่างสิงห์อีสานกับเสือภาคตะวันออกกันเพื่อนสุดท้ายท้ายสุดแผลนี้เสือภาคตะวันออกเอาไปกินสิงห์อีสานถูกมองโบในแผลนี้กันเพื่อนอายันลูกบวชอายันเมียมีผัวใหม่กันเพื่อนโบจัดกันเลยทีเดียวในแผลนี้กันเพื่อนนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดทั้งมวลนะที่ผมนำมาสรุปให้เพื่อนฟังกันเพื่อนฟังไว้เป็นอุทาหรณ์ฟังไว้สอนใจกันเพื่อนบางทีการขัดแย้งกันเล็กๆน้อยๆในโลกโซเชียลมันอาจจะเกิดเหตุการณ์บานปลายถ้าครั้งนี้มีคนตายหรือว่ามีคนบาดเจ็บสาหัสหนักมันก็ย่อมมีคนติดคุกกันเพื่อนดังนั้นใช้ชีวิตอย่างมีสติกันเพื่อนบางทีการกระทำของเรามันอาจจะส่งผลถึงอนาคตไม่ใช่ว่าเรื่องเจ็บปวดไม่ใช่ว่าเรื่องเจ็บตัวแต่มันเป็นเรื่องอายกันเพื่อนแผลนี้เองตัวของม้ากันเพื่อนก็อาจจะจดจำไปอีกนานแสนนานกันเพื่อนว่าอย่าไปห้าวกับเจ้าถิ่นมังกรพัดถิ่นหรือจะสู้งูดินเจ้าที่กันเพื่อนเพื่อนๆเองมีความคิดเห็นยังไงกับเรื่องราวนี้ก็สามารถแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาได้หากคลิปนี้ผิดพลาดประการใดต้องกราบขออภัยเพื่อนไว้ณที่นี้ด้วยขอให้เพื่อนที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับจงมีแต่ความสุขความเจริญคิดหวังสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาอย่าเจ็บอย่าจนขอบคุณครับผม